อนาคตของการดูแลผู้สูงอายุ เวชศาสตร์วิถีชีวิตในชุมชนการดูแลระยะยาว แพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุล Moderator จัดงาน สถานการณ์ผู้สูงอายุปัจจุบันและการนำ lifestyle medicine มาดูแลใน Nursing Home และ Elderly Day Day Care ซึ่งงานนี้ได้นายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งอรุณสันติ นายกสมาคมการค้าและการบริการสุขภาพผู้สูงอายุไทย ผู้อำนวยการ Chersery Home โรงพยาบาลผู้สูงอายุ และศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู REHABZ ร่วมแชร์เคล็ดลับอนาคตของการดูแลผู้สูงอายุ เวชศาสตร์วิถีชีวิตในชุมชนการดูแลระยะยาวค่ะ
เป็นการสัมมนาวิชาการระดับชาติค่ะ ซึ่งเป็นก้าวใหม่แล้วก็นิมิตหมายอันใหม่ คือเมื่อเช้าเนี่ยก็ตัวแทนท่านรัฐมนตรีค่ะก็เพิ่งกล่าวเปิดงานไปว่า
ครับ
เวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยจะมามีบทบาทมากขึ้นกับสังคมไทย
ใช่ครับ
และที่สำคัญค่ะ session ที่เรากำลังจะทำกันในวันนี้ก็คือ Wellness in Community แล้วก็ Senior Care
Senior Care ใช่ครับครับ
ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าอาจารย์เก่งเนี่ยก็ได้มาแชร์องค์ความรู้เพราะจริงๆ พวกเราก็ทำกันมานานนะคะค่ะ แต่ว่า
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราก็รู้สึกอบอุ่นมากขึ้นที่มีกระบวนคือกระบวนพลของทุกๆคนนะคะ
ใช่ครับ
ที่มาเห็นด้วยแล้วก็ช่วยกันทำให้งานเวชศาสตร์วิถีชีวิตเกิดขึ้นในเมืองไทย ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไม่เป็น NCD หรือ Super Age Society ตอนนี้เราจะไม่ใช่คนแค่อายุ
ใช่ครับ
60 แล้วนะ
ใช่ครับอาจจะไปถึง
ตอนนี้เนี่ย Super Age ก็คือคนอายุ
80 90
80 90 บางคนอาจจะ 70 แล้วยังต้องทำงาน ทีเนี้ยเรามีวิธีที่จะ maintenance ตัวเองยังไง ดูแลตัวเองยังไง เพื่อให้เราอายุ 60 70 แต่ยังมีสุขภาวะที่ดีค่ะ ก็ตอบโจทย์โดย intervention อันหนึ่งก็คือเวชศาสตร์วิถีชีวิต เพราะว่าเป็น clinical base เป็นสิ่งที่proof ทางการแพทย์ได้จริง
ใช่ครับวันนี้ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์แนวคิดของการใช้เวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับสำหรับการดูแลผู้สูงวัยอย่างที่พี่หมออ้อมพูดไปครับว่า
ค่ะ
NCD ผู้สูงวัยเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะทำอย่างไรที่ทำให้ผู้สูงวัยที่ อาจจะอยู่ที่บ้านถูกไหมครับเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่สังคม100 ปีเนี่ยได้อย่างมีความสุขเนี่ยต้องอาศัยเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องอาหาร
ค่ะ ใช
การออ่กกำลังกายที่ดีนะครับ
การนอน
การนอนการไม่เครียดนะครับ
ค่ะ
การหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะมีการนำเอามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ของทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Chersery Home ด้วยนะครับว่าเราดูแลผู้สูงวัยนะครับอายุอย่างที่พี่อ้อมเคยเห็นอ่ะ90 ปีก็อยู่กับเรานะครับ100
ค่ะ
ปีก็อยู่กับเราและอย่างมีความสุขเลยเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ
ค่ะ งานเวชศาสตร์วิถีชีวิตก็จะแบ่งเป็น 6 ด้าน 6 pillar เพื่อให้ทุกท่านได้แบบ
ใช่ครับ
checklist ตัวเองว่ากินดีหรือยัง
ครับ
นอนดีหรือยัง
ใช่
ออกกำลังกายดีหรือยัง แล้วก็ลดละเลิกพวกสารพิษต่างๆ ดีหรือยังที่สำคัญไม่เครียดแล้วก็เข้าสังคมได้ดีค่ะ
ใช่ครับ ครับโดยทาง Chersery Home กับทาง Citizen นะครับจริงๆเราก็เป็นผู้นำทางด้านการจัดสถานที่ดูแลผู้สูงวัยนะครับตอบโจทย์สังคม100 ปี ก็มีการนำเอานวัตกรรมด้าน lifestyle medicine นะครับเข้ามาผสมผสานไม่ว่าจะเป็นด้านกิจกรรมนะครับสันทนาการการออกกำลังกายอาหารถูกไหมครับรวมถึงการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านการวัดเรื่องการนอน
ค่ะ ค่ะ device ต่างๆ
ใช่มาทำให้เราสามารถที่จะติดตามผู้สูงวัยนะครับได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่เรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับด้านการดูแลสุขภาพในเชิงองค์รวมได้มากขึ้น
ค่ะวันนี้ก็มีผู้มาลงทะเบียนกันกว่า 700 คน
ครับ
นะคะ นั่นก็คือหมายความว่าทุกคนน่ะเห็นถึงประโยชน์อย่างน้อยเนี่ยประโยชน์แก่ตัวเองละครอบครัวแล้วก็กลับไปที่
ครับ
community ซึ่ง concept ของเราก็คือกลับคืนสู่ชุมชน แล้วทำอย่างไรให้มันเกิดความยั่งยืนในระยะยาวนะคะ
ครับก็อยากบอกว่าจริงสังคมผู้สูงวัยนะครับเป็นสังคมที่ท้าทายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับด้านสาธารณสุขเนี่ยแต่ว่าประเทศไทยทำได้แน่นอนที่จะอย่างน้อยเนี่ยเริ่ม educate เริ่มให้ความรู้ประชาชนก่อนสำหรับการใช้เวชศาสตร์วิถีชีวิตนะครับมาดูแลสุขภาพตั้งแต่ยังสบายดีถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็ก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย100 ปีอย่างมีความสุขครับ